จับได้ใบแดงเป็นพลทหารผลัดสองต้องลาจากน้องไปอยู่กรมกองทหารไทยไปรับหน้าที่ป้องกันเขตประเทศไว้แต่ว่าเขตแดนหัวใจจะทำอย่างไรไม่รู้เลยเราเพิ่งพบกันเพิ่งรักกันได้ไม่นานหลังจากคัดเลือกทหารหลังจากผลัดหนึ่งเข้าไป มาได้เจอเธอจนตกหลุมรักหมดทั้งใจไม่รู้จะทำเช่นไรว่าข้างในเมื่อใกล้
น้องๆทหารใหม่ แรกที่เราจะได้รับ นั่นก็คือความภาคภูมิใจที่เราได้ออกปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยผืนนี้ไว้ สิ่งที่เราจะได้รับต่อไปนั่นก็คือสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เราจะได้รับอย่างมากมายนะครับได้รับอย่างมากมาย แล้วพวกเราไม่ต้องห่วงนะครับผมอยากจะยืนยันกับท่านพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับผู้บัญชาการทหารบกท่านแม่ทัพภาคที่ 4ท่านพลโทอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์ท่านย้ำโดยเด็ดขาดนะครับว่า จะต้องไม่มี ที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาผู้ที่กระทำความผิด โดนลงโทษ โดยเด็ดขาดนะครับโดยเด็ดขาด
ลาแล้วลาแก้วตาลาก่อน ลาไปด้วยใจอาวรณ์แม่ชมบางอ่อนหยุดถอนสะอื้นปลอบขวัญคนดี เสร็จศึกแล้วพี่จะคืนพี่ไปใช่มีใครอื่นขวัญยืนเจ้าอย่าโศกรม ปาดน้ำตาสองแก้มให้แห้งดวงใจเจ้าอย่าระแวงคิดเคลือบแคลงในตัวของพี่ เต็มสี่ห้องใจ มีเจ้าเท่านั้นคนดีต้องไปเพราะเป็นหน้าที่ปกป้องปัทภีขวานทองของไทยตำรวจทหารกล่าวคำปฏิญาณสัตย์ไว้ จะปกป้องไทยไม่ยอมให้ใครหน้าไหนย่ำยี แผ่นดินดามควานถูกรุกรานฆ่าฟันน้องพี่ ต้องทำหน้าที่ดูแลช่วยเหลือเพื่อนไทย จำต้องลาแล้วนะน้องพี่ ขอไปเพื่อชาติศักดิ์ศรีถวายชีพลีชีวีมอบให้ ไม่ลืมสัญญา การด่าน้องจงเชื่อใจ กลับมาพี่โทษแทนให้ เฝ้าดูแลใจสองเราคู่กัน